สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาดูบริเวณบ้านนะคะ ห่างหายไปนานไม่ได้ดูแลนะคะ ช่วงนั้นก็ไปเรียนหนังสือนะคะ ต่อมหาบัณฑิต ตอนนี้ก็ จบมาตั้ง7 ปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ดูแลนานดูสิ มีแต่ความ ไม่ได้กินปุ๋ยไม่ได้กินอะไรกินแต่น้ำนะคะรดน้ำทุกวัน แต่ไม่ปุ๋ยเปยไม่ได้กินนะคะ แต่ ทีนี้ก็จะมาทำสาวให้นางนะคะ เอาปุ๋ยให้กินใหม่วันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะดูแล ช่วงนี้ก็จะเป็นการ เข้าหน้าฤดูฝนนะคะ มี กล้วยไม้หลายสายพันธุ์ที่ออกดอกในช่วงนี้ก็จะนะคะ จะให้ดูนะคะ ก็จะมี อันนี้ ราชินีกล้วยไม้นะคะ อันนี้ก็คือมาลายแดงนะคะ มาลายแดงจะออกช่วงหน้าฝน นะคะ กลิ่นหอม อันนี้ไอยเรศนะคะ ที่หลงเหลือจากการตายไปแล้วเยอะแยะนะคะ เหลือนะก็ให้เพื่อนฝูงเยอะแยะนะคะ ก็เหลือแค่นี้ค่ะ แต่ต้องมีการทำ บำรุง ใส่ปุ๋ยนางนะคะ มีอันนี้ก็คือส่วนหย่อมเล็กๆน้อยๆในบริเวณบ้านนะคะ ให้เพื่อนๆดู เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก่อนทำ บำรุง ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ปลื้มมาก เป็นอะไรที่หอม กลิ่นหอมมากนะคะ เพื่อนๆ หอมมากเลย สำหรับคลิปสั้นๆนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ